ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้ว
กลายเป็นประเด็นร้อนโซเชียลทันที เมื่อจีน่าวิรายา หรือจีน่า เดอะเฟซออกมาโพสต์คลิป cover เป็นเพชรปากปลาร้าหน้าเป๊ะ ซึ่งเป็นคลิปที่เพชรปากปลาร้าร้องเพลงรักได้รักไปแล้วของโฟร์มดพร้อมแคปชั่นว่าป่วยอยู่แต่อยากร้องเพลงเลิศๆปวดหัวนิดหน่อย ซึ่งสาวจีน่าก็ได้ cover คลิปดังกล่าว พร้อมแคปชั่นว่าเป็นกำลังใจให้พี่เพชรนะคะ ลงในแพลตฟอร์มของตัวเอง ซึ่งจีน่าตั้งใจทำเพื่อสร้างความบันเทิงให้ผู้ติดตามเท่านั้น แต่แทนที่จะได้รับเสียงชื่นชม งานนี้กลับมีดราม่าตามมาแบบไม่ทันตั้งตัว กระแสตอบรับกลับแตกออกมาเป็นสองฝั่งอย่างชัดเจน ผู้ชมบางส่วนมองว่าการนำเสนอในคลิปอาจไม่เหมาะสม เพราะตั้งข้อสังเกตถึงความพอดีของคอนเทนต์ จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง ชาวเน็ตบางส่วนมองว่าเนื้อหาและท่าทางในคลิปไม่เหมาะสม พร้อมตั้งคำถามว่าควรทำแบบนี้หรือไม่ทำให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวาง บางคอมเมนต์ถึงขั้นตำหนิแรง จนกลายเป็นกระแสถกเถียงในโลกออนไลน์ เสียงตำหนิบางคอมเมนต์ค่อนข้างรุนแรง ส่งผลให้ประเด็นลุกลาม และถูกหยิบไปพูดถึงต่อในหลายแพลตฟอร์ม กลายเป็นดราม่าที่ถูกจับตาในเวลาอันรวดเร็ว อย่างไรก็ตาม อีกฝั่งหนึ่งก็ออกมาปกป้องจีน่า โดยยืนยันว่าเธอเป็นแฟนคลับตัวยงของเพชร และตั้งใจทำคลิปในเชิงสนุกสนาน ไม่ได้มีเจตนาไม่ดี หลายคนมองว่าเป็นการแสดงออกถึงความชื่นชอบมากกว่าเรื่องอื่น คลิปดังกล่าวเป็นเพียงการทำตามกระแส และแสดงความชื่นชมต่อต้นแบบ ไม่ได้มีเจตนาในเชิงลบตามที่ถูกวิจารณ์
ถ้าเปลี่ยนใจไปรักใครได้ฉันรักไปแล้วสักคนที่มีแค่ฉันไม่หลอกให้รักให้หลอกแล้วก็ทิ้งกันสั่งใจให้ลืมเธอได้คงลืมไปแล้วไม่ต้องจำให้เสียน้ำตาทนเจ็บกูก็ร้องได้นี่หว่าแค่เพราะฉันไม่เก่งอย่างเธอก็ได้นี่หว่าโบ โอ้ย เวียนหัวตึ๊บเลยกูเลยก็ได้นี่หว่าโอ้โหหน้าร้อนเลยมึง
หลังคลิปถูกเผยแพร่ออกไปก็มีคอมเมนต์วิจารณ์มากมายจากชาวเน็ตเช่น อันนี้ไม่ควรไหมปี ส องพันยี่สิบหก แล้วนะ ไม่ แล้วแม่ป่วยอยู่ ขอให้เป็นจริง เราเป็นคนดัง เป็นตัวอย่างทำแบบนี้ก็ไม่ควรนะ เพชรชี่ นางไม่โกรธนะ นางเอ็นดูจีน่าที่ซ้ำ และตอนนี้นางป่วยอยู่ด้วยนะเธอ นี่เพชรเขาไม่ได้อยากเป็นแบบนี้นี่ครับ ให้โอกาสลบค่ะ คนดังทำแบบนี้กันเหรอคะ มันก็ไม่ควรทำขนาดนี้ป่ะ บางคอมเมนต์ก็เป็นออกแนวประชดประชันสาวจีน่าว่า อันนี้ควรค่ะ ทำอีก สองพันยี่สิบหก แล้ว กลับไปเสรีแบบตอนสมัยก่อนเลยควรทำไหมอ่ะ สาธุเป็นอีหลีแน่แม่ เสียใจมากครับ ติดตามมานาน ส่วนคอมเมนต์ที่เห็นต่างบอกว่า น่ารักดีออก ดราม่าอะไรกัน เจตนาจีน่าคงไม่ได้จะบูบี้ คงแค่ทำให้เหมือนกึ่งตลก นางทำคลิปแม่เพชรเป็นร้อย ถ้านางจะบูบี้คงทำไปนานละ แคปชั่นนางก็บ่งบอกเจตนา ดราม่าอะไรกันน่ะ นางก็ทำมาหลายคลิปแล้วนะ งง กูคาดหวังให้ถ่ายคู่กันมาก คาดหวังสุดๆ ห้าห้าห้า แฝดพี่เพชรไหมเนี่ย อย่างชอบ หลังจากเกิดประเด็นดราม่านี้ ทางเพชรปากปลาร้าก็ได้ออกมาพูดแล้วว่า แล้วทำไมทัวร์ถึงไปลงนางคะ เพชรไม่ได้โกรธน้องนะคะ น้องอาจจะอยากให้มันสมจริง จนลืมไปว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสม ถึงแม้จริงๆเราดูคลิปแล้วมันอาจจะไม่ควรทำ เราห้ามเขาไม่ได้ จีน่าอาจจะอินอ่ะ มันก็ต้องสมจริงประมาณนี้หรือเปล่าเราไม่รู้นะ ตัวพี่เพชร พี่เพชรไม่โกรธ สุดท้ายแล้วมันเป็นวิจารณญาณของคนดู ที่เขาจะตัดสินเองว่าอันนี้เหมาะสมหรือไม่เหมาะสม พี่เพชรไม่คิดว่าจีน่าจะบูลลี่พี่เพชรนะคะ จีน่าก็น่ารักกับพี่เพชรมาโดยตลอด ให้ความเคารพ ชีเรียกพี่เพชรว่าแม่ทุกคำนะ ถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำ หรือหลายๆคลิปที่นาง cover พี่เพชรก็กระแสดี engage ดี พี่เพชรได้รับการโปรโมทแบบไกลๆอะไรแบบนี้ ถ้าเป็นคนอื่นพี่เพชรอาจจะโกรธ จีน่าเขา cover มาหลายคลิปแล้วอะเข้าใจปะไม่รู้จะไปโกรธนางทำไม แหมคนเราทำสิบคลิปอาจจะพลาดสักคลิปหนึ่งก็หยวนๆกันบ้างเหอะ สังคมจะได้น่าอยู่ ถ้าเป็นคนอื่นอาจจะโกรธ แต่ถ้าเป็นจีน่าพี่เพชรไม่โกรธค่ะ
มีนักข่าวทักมาหาฉันเยอะมากเลยเรื่องของจีน่าถามว่ากูไม่รู้เรื่องอะไรเลยไงกูก็เลยถามนักข่าวกลับไปว่าเกิดอะไรขึ้นคะล่าสุดที่เขา cover มึงแล้วก็โดนทัวร์ลงแล้วทำไมทัวร์ถึงไปลงนางอะคะก็เลยถามนักข่าวกลับไปอย่างนี้เนาะอ๋อเพชรไม่โกรธน้องนะคะน้องอาจจะอยากให้มันสมจริงจนลืมไปว่ามันเหมาะสมหรือไม่เหมาะสมถึงแม้ว่าความรู้สึกจริงๆเราดูคลิปแล้วเราอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ควรทำเราห้ามเขาไม่ได้ จีน่าอาจจะอินหนักมันก็ต้องสมจริงอะไรประมาณนี้หรือเปล่าเราไม่รู้นะสำหรับตัวพี่เพชรพี่เพชรไม่โกรธสุดท้ายแล้วมันเป็นวิจารณญาณของ คนดูเขาจะตัดสินเองว่าอันนี้หรือว่าเหมาะสมหรือว่าไม่เหมาะสมไม่คิดว่าเออจีน่าจะบูลลี่พี่เพชรนะคะจีน่าก็น่ารักกับพี่เพชรมาโดยตลอดให้ความเคารพชีเรียกพี่เพชรว่าแม่ทุกคำนะถึงแม้ว่าเราอาจจะไม่เคยเจอกันด้วยซ้ำอีกอย่างหลายๆคลิปที่นาง cover พี่เพชรก็ กระแสดี engage ดี พี่เพชรได้รับการโปรโมทแบบไกลๆอะไรอย่างเงี้ย ถ้าเป็นคนอื่นทำพี่เพชรอาจจะโกรธ เพราะว่าจีน่าเขา cover มาหลายคลิปแล้วอ่ะ เข้าใจปะไม่รู้จะไปโกรธนางทำไมอ่ะแหมคนเราทำสิบคลิปอาจจะพลาดสักคลิปหนึ่งก็หยวนหยวนกันบ้างเถอะสังคมอ่ะ มันจะได้น่าอยู่ค่ะ ถ้าเป็นคนอื่นพี่เพชรอาจจะโกรธ แต่ว่าจีน่าพี่เพชรไม่โกรธค่ะ
เหตุการณ์ครั้งนี้สะท้อนให้เห็นว่า คอนเทนต์บนโลกออนไลน์ สามารถสร้างทั้งเสียงชื่นชม และแรงเสียดทานได้พร้อมกัน และทุกการเคลื่อนไหวย่อมถูกจับตามองกว่าที่คิด หากใครที่ติดตามเพชรปากปลาร้า มักจะเห็นเธอโลดแล่นอยู่ในโลกโซเชียลตลอดเวลา ซึ่งช่วงหลังเธอปรากฏตัวในโซเชียลน้อยลง และสิ่งที่ทำให้แฟนคลับช็อกก็เพราะว่าเธอเพิ่งจะออกมาเปิดเผยว่าเธอป่วยเป็นโรคร้ายแรง และเตรียมตัวที่จะลาโลกใบนี้ไปแล้วบอกว่าพี่เพชรอยู่ได้อีกสองวันค่ะ น่าจะเป็นวันจันทร์นี้ละค่ะ ไม่เอาดีกว่า ถ้าเพชรจะไป เพชรจะไปวันศุกร์ค่ะ มันตรงกับวันเกิดเพชร ในเมื่อเพชรเกิดวันศุกร์ เพชรก็ต้องตุยวันศุกร์ เพชรขอฝืนร่างกายตัวเองอยู่ต่ออีกหกวัน เลิศไหม จากไปอย่างสงบ วันศุกร์เลิกดีเวอร์ ลาไปกับโรคมะเร็ง โรคตับ นี่ก็ได้เพิ่มมาอีกโรคหนึ่งละ มะเร็งหนังศีรษะ เพิ่งตรวจพบว่าทำสีผมมาทั้งชีวิต หนังหัวได้รับการกระทบกระเทือน มะเร็งหนังศีรษะระยะที่สี่ โอ้ยเหนื่อย
พี่เพชรจะลาโลกเมื่อไหร่ น่าจะอยู่ได้อีกสองวันค่ะ อืม น่าจะเป็นวันจันทร์นี้แหละค่ะ เตรียม นะคะ วัดธรรมะธีราราม น่าจะเป็นวันจันทร์นี้ค่ะ ไม่เอาดีกว่า ถ้าเพชรจะไปเพชรจะไปวันศุกร์ค่ะ มันตรงกับวันเกิดเพชร ในเมื่อเพชรเกิดวันศุกร์ เพชรก็ต้องตุยวันศุกร์ อืม เพชรขอฝืนร่างกายตัวเองอยู่ต่ออีก หกวันค่ะ เลิศไหม อืม จากไปอย่างสงบ วันศุกร์เลิกดีเวอร์ นะคะ ลาไปกับโรคมะเร็ง <coughs> โรคตับ นี่ก็ได้เพิ่มมาอีกโรคหนึ่งละ มะเร็งหนังศีรษะ เพิ่งตรวจพบ เพราะว่าทำสีผมมาทั้งชีวิตหนังหัวได้รับการกระทบกระเทือน มะเร็งหนังศีรษะระยะที่สี่ โอ้โหเหนื่อย
ซึ่งในคลิปเพชรปากปลาร้ายังมีความติดตลกอยู่ แต่ต่อมาเธอก็ได้อัดคลิปเพื่อเล่าอาการป่วยของเธอแบบจริงจังให้แฟนคลับได้ทราบ โดยระบุแคปชั่นว่า ผู้หญิงคนนี้ไม่สะดวกเป็น ชี้แจงอาการเบื้องต้น ไวรัสตับอักเสบ เอ แบบเลิศๆ อาการบ่งบอกเริ่มแรกเลยนะคะ เราจะไม่หิวข้าว แล้วก็รู้สึกว่าทำไมไข้ขึ้นเป็นระยะ ตอนตื่นมาหาย ตกเย็นก็ไข้ขึ้นอีก แล้วก็รู้สึกว่าอยากแต่จะนอน แล้วก็ไอแห้งๆ ไอเรื้อรัง เวลานอนจะเจ็บตรงหน้าอก เวลาหัวเราะแรงไอแรง มันก็จะเจ็บจี๊ดขึ้นมา แล้วก็ฉี่บ่อยมาก เกิน สามสิบ รอบ โดยเฉพาะตอนกลางคืนประมาณนี้นะคะ
ถึงอาการบ่งบอกเริ่มแรกเลยนะคะ เราจะไม่หิวข้าว เราจะอ้าวกูเคยกินได้วันละตั้งเยอะทำไมกูกินได้แค่นี้กูอิ่มวะอันนี้อาการเบื้องต้นนะ นะคะชี้แจงแบบเลิศๆแล้วก็รู้สึกว่าทำไมไข้ขึ้นอืมนอนไข้ขึ้นเป็นระยะระยะแอบแอบบางวันก็ตอนตื่นมาหายพอตกเย็นไข้ขึ้นอีกอ่ะรู้สึกงงงวย แล้วก็รู้สึกสตีนอะไรก็อยากจะจะนอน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 อย่างเดียวขี้เกียจสันหลังยาวอยากแต่จะนอน นะคะ <coughs> แล้วก็ ไอไอแห้งๆไอเรื้อรัง ไอแห้งๆไอเรื้อรังตลอดเวลา และเวลานอนเนี่ยมันจะเจ็บ <coughs> เจ็บ <coughs> มันจะเจ็บตรงหน้าอก บางทีมันก็ปวด ปวดปี๊ดขึ้นมาเข้าใจความหมายปะเวลาเราหัวเราะแรงไอแรงมันก็จะปี๊ดขึ้นมาตรงหน้าอกเรามันรู้สึกว่ามันรู้สึกว่าเราเจ็บเจ็บอะไรอย่างเงี้ยอืมประมาณนี้นะคะโรคนี้จะเป็นประมาณนี้แล้วก็เยี่ยวเยี่ยวบ่อยมากจากเป็นคนที่ไม่เยี่ยวบ่อยเยี่ยววันหนึ่งพี่เพชรพูดและกล้าเลยโรคนี้เยี่ยวเกินสามสิบรอบโดยเฉพาะตอนกลางคืน เยี่ยวดีดี โดยเฉพาะตอนเรานอนหลับ เราจะเยี่ยวดีมากเลยค่ะ นี่ประมาณนี้ นะคะ